ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโรคโรคนี้ แพร่ระบาดผ่านทางช่องทางเดินหายใจ มีปากและจมูกนี่แหละครับที่เป็นแหล่งที่จะแพร่เชื้อได้ออกมา หรือจะรับเชื้อก็ผ่านทางด้านสองทางนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการนวดก็มีหลายระดับเกี่ยวโยงกันกับเรื่องของชุดพฤติกรรมที่ต้องสัมผัสอยู่ใกล้ชิด และใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน ความเสี่ยงสูงมากๆ อย่างที่เราได้เห็นว่าในหลายกรณีของผู้ที่ทำอาชีพนี้แล้วอยู่ในต่างประเทศแล้วกลับมาก็มาพบเชื้อในประเทศไทยเรา สิ่งที่ต้องปรากฏตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะดูแลท่าน แล้วก็เพื่อการควบคุมโรคเท่านั้นเอง เพราะท่านต้องใช้มือเนี่ยนะครับ มือก็จะไปสัมผัสแล้วแถวบริเวณใบหน้าเนี่ยของแต่ละคนก็จะมีเชื้อโรคอยู่ เราถึงว่าไม่อยากให้ไปสัมผัสกัน ถ้าท่านจะทำมันมีแต่ความเสี่ยง ก็เลยต้องเกิดเป็นข้อกำหนดเอาไว้ว่าอย่าทำเลย